ตำนานปู่อือลือ หมอรักโหรฟันธง หรืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ หมอดูและนักโหราศาสตร์ชื่อดังของไทย ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โหรฟันธงลักษณ์เลขานิเทศ ว่าตำนานปู่อือลือราชา บึงโขงหลง รัตภานคร ตามตำนานปู่อือลือราชามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับบึงโขงหลงนั้น ตามตำนานท้องถิ่น มีความเชื่อว่า เกิดจากการถล่มทำลายเมืองรัตภานคร โดยฤทธิ์ของพญานาคราช ต้นเหตุซึ่งเกิดจากความรักความ ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ มีจุดจบ ทำให้เมืองรัตภานคร ที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลายกลายเป็นบึงใหญ่ มีนามว่าบึงโขงหลง บึงโขงหลงในปัจจุบัน ในอดีตเป็นที่ตั้งเมือง ชื่อรัตภานคร มีพระเจ้าอือรือราชา เป็นเจ้าผู้ครองนคร มีพระมเหสี ชื่อพระนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาพระนางเขียวคำ ได้อภิเษกสมรส กับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่งหรือฟ้าหุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระสิริโฉมสง่างาม ทรงมีพระอัจฉริยภาพ มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ในสรรพวิชามาก ขณะประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสวใกล้อรุณรุ่ง ความรักความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพญานาค เมืองบาดาลมีพระนางนาครินธานีเป็นพระธิดา ของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ได้ยินข่าวเรื่องราว ของเจ้าชายฟ้ารุ่ง พระนางนาคได้แปลงกายเป็นมนุษย์ติดตามเฝ้าดู จนมีดวงจิตเสน่หาซึ่งกันและกัน สุดท้าย มีพระราชพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารทั้งเมืองบาดาลนาคนคร และเมืองมนุษย์ โดยมีการฉลองสมโภช เนื่องในพระราชพิธี ฉลองการอภิเษกสมรสถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างนครแห่งพญานาคราช กับพระเจ้าอือรือราชาแห่งรัตภานคร ความล่มสลายแห่งรัฐพานครและการต้องคำสาปของมนุษย์และพญานาคราช เจ้าชายฟ้ารุ่ง และพระนางนาครินธานี ครองรักกันมาเป็นเวลาสามปี ด้วยความสุขแต่ก็ไม่สามารถจะมีบุตรสืบสายสกุลได้ จึงทำให้เกิดโทมนัส บังเกิดขึ้นกับท่านและพระญาติทั้งสองฝ่าย ต่อมาพระนางนาครินธานีเกิดประชวร ทำให้ร่างกายของพระนางที่แปลงเป็นมนุษย์ เป็นนาคตามเดิมตามชาติกำเนิดตน โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ทั่วกรุงรัฐพานครและเมืองใกล้เคียง และถึงแม้พระนางนาครินธานีจะร่ายมนต์ให้ร่างกลับเป็นมนุษย์ แต่พระเจ้าอือรือราชาพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนก็ไม่พอใจ จึงได้รวมกลุ่มขับไล่พระนางนาครินธานีกลับสู่เมืองบาดาลเมืองของพระนาง โดยได้แจ้งให้กับพญานาคราชบิดา มารับตัวกลับไป อย่างบาดาลพิภพ ก่อนกลับไปสู่บาดาลพิภพ องค์พญานาคราชราชบิดา ได้ขอเครื่องราช กกุพันธ์ของตระกูลพญานาคราชคืน พระเจ้าอือรือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่น หรือจะด้วยเหตุอันใดก็ตามที ทำให้พญานาคราชและพระญาติฝ่ายนาค กริ้วโกรธ ทำให้ทัพของพญานาคราชเข้าทำลาย ถล่มเมืองรัฐพานครจนล่มจม ทั้งเมืองและประชาชนพลเมือง ก็มีใครรอดพ้น จากฤทธิ์พญานาคราชได้ พระนางนาครินธานีทราบข่าว ก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่ง ผู้เป็นที่รักจนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบ จึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัฐพานครได้ล่มถูกพญานาคราชกลายถล่ม เป็นบึงโขงหลง ต่อมานานเข้า ก็กลายเป็นบึงโขงหลง และวัดที่เหลือสามวัดก็คือวัดดอนแก้ว หรือวัดแก้วฟ้าวัดดอนโพหรือวัดโพธิสัตว์ และวัดดอนสวรรค์ ตามเส้นทางที่พระนางนาครินธานี ตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง คือห้วยน้ำเมา ส่วนพระอือรือราชาไม่ได้สวรรคต ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้กับพระเจ้าอือรือราชา กลายร่างเป็นพญานาคราช เฝ้าอยู่ณบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ ในดินแดนแห่งนี้จึงจะถอน ล้างคำสาปของพญานาคราชได้ ปู่อือลือนาคราชราชา จึงเป็นผู้เฝ้าดูแลสถิตณบึงโขงหลง อยู่จากนั้นสืบมา ยาวนานตราบจน เกิดจังหวัดบึงกาฬ เสมือนบังเกิดเมืองใหม่ คำสาปของพญานาคราชที่มีต่อพระเจ้าอือลือราชา จะสิ้นสลายไป และถึงเวลาสร้างบุญบารมีอีกครั้ง ของปู่อือลือราชา ต่อมหาชนสายบุญสัมพันธ์ ผู้ที่มีความเคารพนับถือ ได้เดินทางมาสักการะบูชา ถวายบุญขอพร จะสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการ สมบัติพญาติจะบังเกิดขึ้นกับผู้มีศรัทธา ธรรมชาติยิ่งใหญ่คือแท้จริง โชคดีหรือบังเอิญไม่รู้ เบลล่าเยือนถ้ำนาคา ไหว้พ่อปู่อือลือ ศรัทธาเปิดรับได้มากกว่าที่คิด นางเอกสาวเบลล่ารานี ควงคุณแม่ผู้จัดการส่วนตัวและคนสนิท ไปเยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้ำนาคา อุทยานภูลังกา อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ คุณแม่เก่งมากปีนเขาแบบชิวๆ โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพ พร้อมแคปชั่นว่า ไปไหว้พ่อปู่อือลือ คือได้ฝึกฝนตนไปในตัว เดินไปพร้อมกับสังเกตลมหายใจ รับรู้ในความเหนื่อยความล้า มีสติรู้และไปต่อ หากไปไม่ไหวจริงๆ ก็นั่งพัก ไม่ฝืนสังขาร ค่อยเป็นค่อยไป มีจุดหมายเป็นที่ตั้ง มีความพยายามนำพา ตัวเราเล็กนิดเดียว ธรรมชาติยิ่งใหญ่คือแท้จริง วันนี้ลูกได้มากราบพ่อปู่สมความตั้งใจ รวมถึงสักการะหลวงปู่เสา หลวงปู่วังบูรพาจารย์ ที่ทิ้งคำสอนและแนวทาง ให้ลูกหลานได้ยึดปฏิบัติต่อ หากมีศรัทธาและใจที่เปิดรับ รับมากกว่าที่เราคิด นำบุญมาฝากทุกท่าน ขอให้สุขสมหวังกันทั่วหน้า พร้อมทั้งยังได้โพสต์ภาพพิธีบวงสรวง ที่ศาลเจ้าปู่อือลือนาคราช พร้อมทั้งบอกด้วยว่า บวงสรวงศาลปู่อือลือที่เกาะดอนโพ โชคดีหรือบังเอิญก็ไม่รู้ ที่วันที่ไปเปิดวันสุดท้าย ก่อนจะปิดไม่ให้เข้าร่วมเดือน เบลล่าขอพรมาเผื่อทุกคนแล้วนะคะ ล่าสุดจึงเดินทางไปยังลานพระศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนมด้วย สำหรับวิธีไหว้บูชาปู่อือลือ และบทสวดพ่อปู่อือลือ ตามความเชื่อ คือการบูชาพ่อปู่อือลือ จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญ รวมถึงมากด้วยโชคลาภโภคทรัพย์ โดยต้องการบูชาพ่อปู่อือลือ ควรทำตามคำทอนดังนี้ คือหนึ่งจุดธูปเก้าดอก หรือจุดกำยานหนึ่งดอก สอง ถวายน้ำเปล่าสะอาดหนึ่งแก้ว เปิดขวดใหม่เท่านั้น สาม ถวายพร้อมดอกบัวสีขาวหนึ่งดอก และสี่ สวดคาถาบูชาพ่อปู่อือลือดังนี้ ก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบ และว่าตาม เอหิสังคัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา อือลือนาคราชราชา วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ คันธปริตตัง สมาธิ มองไปที่รูปเคารพของพ่อปู่อือลือ ด้วยความนอบน้อม แล้วกล่าวคำอธิษฐาน ลูกบอกชื่อนามสกุลของตัว เกิดวันที่บอกวันเดือนปีเกิด บอกที่อยู่ ลูกขอบารมีปู่ ช่วยเรื่องอะไรขอไป เมื่อลูกได้รับพรดังที่ขอแล้ว ลูกจะบอกเรื่องที่ทำความดีอุทิศถวายท่าน เช่นถวายสังฆทาน ถวายบายสี ถือศีล ถวายปัจจัย สร้างโบสถ์สร้างวิหาร เพื่อเป็นบุญหนุนนำให้บารมีและภพภูมิปู่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ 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 เคล็ดในการขอพรพ่อปู่อือลือ การขอพรกับปู่อือลือนาคราช ต้องคิดว่าเราตั้งใจจะขอพรในเรื่องที่ดีและถูกต้อง ไม่ใช่การบนบาน เพื่อไม่ให้เป็นการติดสินบน และช่วยอำนวยพรให้เรา โดยมีเคล็ดดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ไม่ควรใช้คำว่าบนบาน แต่หากสำเร็จจะทำความดีถวายแทน สอง ระบุรายละเอียดของการขอพรให้ชัดเจน ไม่ควรพูดกว้างขวางจนเกินไป และไม่ควรขอหลายเรื่อง ข้อที่สาม ควรขอในเรื่องที่ดี นำพาไปสู่ความเจริญ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดศีลธรรม และข้อสี่ ตลอดการไหว้ต้องสำรวมกายวาจา มีความนอบน้อม เพื่อแสดงถึงความเคารพศรัทธาท่านด้วยใจจริง ทั้งนี้ไม่ว่าจะบูชาสิ่งใด ก็ขอให้ทำด้วยความศรัทธาและตั้งใจจริง นอกจากนี้ควรลงมือทำในสิ่งที่ต้องการด้วย ไม่ใช่บูชาแล้วนอนรอโชคชะตาเพียงอย่างเดียว รับรองว่าทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน